สวัสดีครับทุก สวัสดีครับผมนายช่องพลายทองเงินนะครับผม นี่นะครับเราจะพาพ่อใหญ่ มาเล่นกับพังแม่เจี๊ยบนะครับ แม่ของพังศรีจันทร์นะครับผม เดี๋ยว ไปดูกันว่าพ่อใหญ่ไปหาแม่เจี๊ยบแล้วพ่อใหญ่จะเป็นยังไงนะครับผม ของอยู่ไหนเนาะควานเนาะ โอ้ควานอยู่นี่นะครับผม นี่ครับควานเอกครับสายฮาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ยากล้วย
กล้องอยู่ข้างหลังนะครับผม
<laughs> กล้องอยู่ทางนี้ค่ะ <chuckles>
เดินตามหลักไปเลยครับ
ไปเลยนะครับไปเลยไม่ได้ครับ
สวัสดีครับ เชิญพบกับเรา ช่องพันสีจันทร์แรกเลยนะครับ อย่าลืมตามกดไลค์กด subscribe นะครับ
กดตะไคร้ไม่ได้เลยครับสับตะไคร้ไม่ได้เหรอ
ตัดก็ได้ครับตัดตะไคร้
ไปกันเลยครับเพียมเดินหน้าไปเลยครับ
ครับ
นี่ลงคลิปไปยังครับผม อ๋อลงคลิปแล้วเหรอ นี่มีหญ้าเลยนี่ ตัดหญ้ามาหรือยัง ตอนนี้นะครับ พ่อใหญ่จะไปหาพังแม่เจี๊ยบนะครับ เป็นยังไงเนาะนี่เนาะ พ่อใหญ่ยังไม่จีบเด็กว่านี่พ่อใหญ่นี่
ตอนนี้พ่อใหญ่จะมาหาคุณแม่ของ พังศรีจันทร์คนสวยนะคะ
สีจันทร์คนสวยครับ
เนาะ
เดี๋ยวเรามาเทียบกันดูว่าพ่อใหญ่จะสูงหรือจะต่ำกว่า ทางแม่เจี๊ยบนะครับผมไปดูครับ
สวัสดีครับ
สูงหรือจะต่ำกว่านะครับ
เจอ ช่องพันสีจันทร์คนสวยนะครับ
โอ้ต่ำกว่าจริงๆครับผม
วันนี้พ่อใหญ่ทองเงินมาหาครับ
ต่ำกว่าพังแม่เจี๊ยบครับ
เดี๋ยวต้องไปยืนฝั่งนู้นก่อนนะคะ
มาตามยืนตามก่อนนะครับ
มันจะย้อนแสงนะคะ
ใช่ต่ำกว่าจริงๆครับผม
ครับโห
นี่ดูหลังนี่ก็รู้นี่หลัง
ขาที่ห้าก็ได้ออกแล้วครับ พ่อใหญ่ของเรา นี่ขาที่ห้าเลยครับ เดี๋ยวครับ
พ่อใหญ่ <chuckles> มาหาแม่เจี๊ยบนะคะ
นี่ของพังศรีจันทร์นะครับผม
ขออนุญาตเดินก่อนนะคะ
วันนี้มาเยี่ยม พังแม่เจี๊ยบถึงบ้านเลยนะครับผม
โอ้สูงกว่าพ่อใหญ่จริงๆด้วยนะคะ
ครับ มาเยอะไหม
โอ้ใหญ่มา คลิปเด็กครับแม่เจี๊ยบนะครับนู่นสูอย่างเดียวนะครับผมฮะ
อ้าว <chuckles>
ไปมาถูเสาอย่างเดียวครับถูต้นไม้นะครับ โอ้ครับไปไหนคันที่นั่นนะครับ ไปไหนคันตรงนั้นนะครับผม
มาจีบสาวหรือว่ามาถูต้นไม้คะพ่อใหญ่
ครับ
ถูไปด้วยจีบสาวไปด้วยนะคะพ่อใหญ่
ใหญ่ของเรานี่ต่ำกว่า ทางไม่เจี๊ยบนะครับผม
ก็ดูเผินๆดูจะเหมือน ช้างพลายนะคะ ที่เป็นสีดอจริงๆด้วยนะคะ ใช่ไหมคะควาน
สูงครับ สูง มีจุดสูง
เป็นช้างที่ดอครับผม
ช้างเสโด เทียบทายสิริมงคลของคนในใจสินนะครับ
ดูค่ะ
ดูสีนี่
ถ้ามองไกลๆนะคะ จะเหมือน ช้างเพศผู้นะคะ
บัง
เป็นไงครับ
พ่อใหญ่
อ้าวบางพ่อใหญ่หายมิดเลยนะคะ
แม่ไม่เห็นครับมาถูเสาอย่างเดียวครับดูครับโอ้โห
แต่ว่า <laughs> ไหนคะพ่อใหญ่
ดูเสาแล้วจะมารูดเสาครับ
โอ้พ่อใหญ่ของเรานะคะ ไปที่ไหนคันที่นั่นนะคะ
ไม่สนใจ ทางไม่เกี่ยวเลยครับ สนใจต้นไม้เยอะกว่าครับดูครับผม
พระเอกของเรา
ค่ะถูต้นไม้ของพ่อใหญ่นะคะ ก่อนจะออกมาก็ถูมาแล้วนะคะ
ครับตอนออกมาก็ถูอาบน้ำมาอย่างดีแล้วนะครับผม
ล้างมาแล้วโอ้โหครับ
วันนี้ก็ยังมาถูต้นไม้อีกนะครับผม
ถูโชว์สาวใช่ไหมพ่อใหญ่
ถูดูสาวนะครับ
คันดากมั้งครับ <laughs> ให้ได้โทรดาก เดี๋ยวให้พ่อใหญ่เต้นรูดเสาให้ดูหน่อย
โอ้พ่อใหญ่เต้นลูกสาว
เต้นรุ่นเสาครับมาไกลครับเต้นรุ่นเสาให้พังไม่เจี๊ยบดูนะครับผม
<laughs> ฟังไหมอ่ะ
<laughs> มาถูเสาให้สาวดูใช่ไหมพ่อใหญ่
ถูต้นไม้ ต้นตะแบง มานี่แล้วจะไปไหนต่อครับนี่
ก็ไปถ่ายคลิปแถวนี้แหละครับผม
หมอครับ
วันนี้พาพ่อใหญ่มาเที่ยวนะคะ
ครับมาเที่ยวแล้วก็มาถ่ายคลิปด้วยนะครับผม
มาไกลนะครับนี่
ไปแรกได้พาไปได้ออกกำลังกายในตัวด้วยนะครับผม
ยังว่าจะไปเปิดงานด้วย
เอา พ่อใหญ่ไปทางไหนคะสาวอยู่ทางนี้ค่ะพ่อใหญ่
ไม่สนใจสาวเลยนะครับ
ดูค่ะพ่อใหญ่ของเราค่ะ
นี่นะครับ
จะสนใจต้นไม้กว่าสาว
นี่นะครับผม
ต้นไม้ครับ
สนใจต้นไม้เลยนะครับผม
อ๋อหาสาวอะไร ถูต้นไม้เจ้ามา
แม่เจี๊ยบก็ว่าอะไรเนาะพ่อใหญ่เนาะ
มา
ดูยิ่งยืนคน ยิ่งยืนต่างระดับดูพ่อใหญ่ตัวเล็กไปเลยนะคะ
ครับ เวเตี้ยกว่าเยอะเลยครับผม ต่ำกว่าเกือบ50 เซนนู่นครับดูไป
ยืนต่ำกว่าอย่างเงี้ย
แต่ก็
ยังยืนสูง
ทางไม่เจี๊ยบก็สูงกว่าเมื่อเดิมนะครับผมว่าสูงกว่าไปประมาณ 20-30 เซน
เป็นแรงของเขาเนาะ นี่เราจะวิ่งหรือเปล่าเนี่ย
มาจีบสาวหรือว่าสาวจีบพ่อใหญ่นะคะ
ครับ มาหันหลังใหญ่สาวนะครับโอ้มาหันก้นให้สาวนะครับไม่สนใจสาวนะครับผม โอ้ไปเลยครับเดินออกไป
อ้าว พ่อใหญ่ไปไหนคะพ่อใหญ่
ไปไหนครับถอยถอยถอยหน่อย
ฟังไม่เจ็บ อ๋อทักทายกันหน่อยดิจกปากจกอะไรไม่จกเลย
สนใจแต่ต้นไม้นะคะพ่อใหญ่
ไปหาต้นไม้อย่างเดียวครับ ไปหาต้นไม้อย่างเดียวเลย
แม่เจี๊ยบสูงจริงๆเลยค่ะ แม่เจี๊ยบ
ใคร
อายุกี่ปีแล้วคะควาน
สนใจแม่เจี๊ยบหน่อยนะ
22ครับ ย่าง
22
ครับ
23ครับ
พ่อใหญ่นี่ สงสัยจะหมดไฟแล้วนะครับผม
แม่เจี๊ยบก็จะอยู่ที่ใกล้ๆสระ การบินไทยนะคะ
ครับเพราะว่า กลางวันร้อนนะครับก็จะมาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ตอนเย็นก็ควานก็จะพาไปอยู่ที่บ้านหลังบ้านนะครับ
อยู่หลักนั่นไม่มีร่มครับต้องมานี่ครับถึงมีร่มครับ
ครับ
แล้วตอนเย็นจะเอาไปไว้ที่บ้านใช่ไหมคะควาน
ที่บ้านครับ
ตอนเย็นก็จะเอาแม่เจี๊ยบนะคะ ไปผูกอยู่ที่บ้านนะคะ
ไปที่บ้าน
ตอนเที่ยงก็จะมาอยู่ที่นี่นะคะ
โอ้ พ่อใหญ่มายืนดูสาวนะครับ
ไม่เจอว่าไม่ยอม หนีไปไหนครับ
ครับ
ยืนอยู่เฉยๆเลยครับ
เหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับผม
ไม่ยอมไปไหนเลยไม่เก็บ
สาวก็ยืนนิ่งนะคะ หนุ่มก็ยืนนิ่งนะคะ
ครับ
ลองมายืนที่สูงนะครับ
นี่ครับที่สูงครับ
จะ
ไหนพ่อใหญ่มายืนที่สูงๆหน่อยสิคะ
นี่เนาะ สูงก็สูงกว่า
น้องต้องขาหายยังครับ
ยังครับผม ยังไม่หายเลยครับ
รักษาหายแล้ว
ก็มายืนที่สูงก็จะดูสูงขึ้นหน่อยนะคะพ่อใหญ่
สูงนะครับผม ทำยืนใกล้ๆกันก็จะ จำว่าทางพี่เจี๊ยบอยู่นะครับ
ไปมา
อ๋อ โอ้ย
ทำอะไรอ่ะทองเงิน พ่อใหญ่ทองเงิน
วันนี้พาพ่อใหญ่
ใหญ่ตรงนั้นไม่ใหญ่
พ่อใหญ่ทอง
มา
ทำอะไรครับ
เงินอายุกี่ปีแล้วครับนี่
คุยสาวนะคะ
40 กว่าแล้วครับผม
ครับ
แต่ต้องสำรวจดูเฉยๆครับ
ยังมีไฟอยู่นะครับพ่อใหญ่ทองเงิน40กว่า
เดี๋ยว
ครับไปไหนครับ
จะไปหาต้นไม้อีกแล้วค่ะพ่อใหญ่
ไปแล้วครับผม
หาสูตรต้นไม้ครับ
โอ้
แม่เจี๊ยบจะไปถูด้วยนะคะ
ดูสูตรครับดูหลังสูตร ไม่เจี๊ยบยืนที่สูงกว่า
ควานของเราก็จะนั่ง พ่อใหญ่ก็จะพาควานไปถูด้วยนะคะ
พ่อใหญ่อะไร พาควานถูไม้ด้วย
ครับ ไปทางนี้ก่อน ครับ ครับ ตามบายเลยครับผมตามบายเลยพ่อใหญ่
โอ้วันนี้ พ่อเลนพาพ่อใหญ่มา โยสาว พามาเจ็บครับ
ดูครับโอ้มันเลยครับ โอ้ควานนะครับ ต้องคอยลุกนะครับ
ระวังหน่อยนะคะควาน
นะครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็ ให้ FC ครับผมได้รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ ให้ช่องพลายทองเงินแล้วก็ ช่องพังสีจันทร์คนสวยด้วยนะครับผม แต่คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับตอนนี้พ่อใหญ่สวัสดีครับหน่อยเสียงด้วยเสียงนะครับหน่อยเสียงหน่อย
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
เสียงวันนี้หน่อยเจี๊ยบ
ดู
เจี๊ยบ